วันนี้มาเป็นกำลังใจให้พี่ช้างตักน้ำให้น้องหมูกันค่ะ ไปกัน ก่อนจะตักน้ำให้น้องหมูนะคะ พี่ช้างก็แบกกระสอบอาหารมาแบบนี้เลย เป็นการแบ่งหัวอาหารมาทีละ10
เป็น
กิโลค่ะเมื่อให้อาหารน้องหมูเสร็จพี่ช้างก็ตักน้ำเลยจ้า
เมื่อ
ระบบน้ำที่บ้านเรานะคะ แบบอัตโนมือค่ะทุกคน หิ้วกันให้กล้ามใหญ่ไปข้างเลยจ้า วันนี้ดูท่าว่าจะสบายมากๆเลยนะคะ ให้พี่ช้างหิ้วน้ำคนเดียวไปเลยนานๆพี่ช้างจะเข้าสวนทั้งทีค่ะ
นั่น
ใช้งานยาวๆไปเลยจ้า
เราจะเติมน้ำคอกละ2ถังค่ะทุกคนทั้งหมด4คอกจัดไปจุกๆจ้า8ถังค่ะพี่ช้างสู้ๆนะแม่หมูก็กำลังกินอาหารอย่างอร่อยเลยจ้าสำหรับแม่พันธุ์นะคะ
มี ส่วน
เราจะให้อาหารผงค่ะทุกคนตัวละ1จานใหญ่ส่วนลูกเล็กเด็กแดงเราจะให้อาหารเม็ดผสมอาหารผงค่ะทุกคน
ส่วน
และเรามีอาหารเสริมด้วยนะคะ นั่นคือแหนแดงนั่นเองแหนแดงที่เราปลูกไว้เองค่ะ
เป็น
มีโปรตีนสูงมากเลย ประมาณ 30% บวกบวกบวกพี่ช้างเทน้ำเสร็จแล้วก็นำน้ำไปเติมให้น้องหมูต่อเลยจ้า
เมื่อ
เวลาที่น้องหมูกินอาหารผงนะคะ อาจจะติดคอก็เลยผสมน้ำให้ค่ะทุกคนภาพมาที่พี่ช้างยังตักน้ำไม่เสร็จเลยค่ะ
ตัด
ไปต่อเลย ตอนนี้เริ่มสงสารพี่ช้างแล้วค่ะอ่ะช่วยก็ได้1 2 พึบ ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะทุกคนจะได้เสร็จไวๆเราอยู่ด้านในคอกนะคะ ใส่บูทนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัย
วันนี้ฝนตกนะคะ คอกแฉะสุดๆไปเลยค่ะ น้องหมูดึงตะข่ายหล่นลงมานะคะ แต่ว่าเรามี ตะข่ายเหล็กล้อมอีกชั้นหนึ่งค่ะ นี่ พอฝนตกแบบนี้นะคะ น้องหมูก็พรวนดินให้เราเรียบร้อยค่ะ <laughs>
พี่ช้างตักน้ำมาอีกแล้วจ้าไปช่วยกันต่อเลยฮึบ นี่ในทุกวันนะคะ จริงๆแล้วเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเลยค่ะ ต้องตักน้ำให้น้องหมูคนเดียว แต่วันนี้สบายสุดๆเลยค่ะ มีพี่ช้างคอยช่วย มาคอกหมูในชุดทำงานนะคะ กลับไปต้องซักรีดอย่างดีเลยค่ะทุกคน
อีกรอบหนึ่ง
ขอตัวไปตักน้ำก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า บ๊ายบาย